ตอนนี้ผมอยู่ในพิพิธภัณฑ์หอศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ กับ นิทรรศการที่มีชื่อว่า I am Fine ครับ ผลงานของ สิบ ศิลปินที่ถูกคัดเลือกมาไว้แล้วนะครับ ศิลปินที่เป็น iconic ของศิลปินรุ่นใหม่ครับ
Mix ระหว่างงาน surrealist ของพี่ประทีปคนบัวเข้ามา เพราะมันจะซ่อนเร้นอะไรที่มันเป็นความเหนือจริงไว้ในผลงาน ซึ่งมันน่าสนใจมากนะครับที่ ที่ที่บอกเล่าเรื่องราวโดยเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่ข้างในมีปลาหมึกตัวเล็กๆมีอะไรทุกอย่างมันจะมีความหมายมีเหตุและผลของเขา
ผลงานของอาจารย์แดงครับ อันนี้มีชื่อว่าอะไรครับอาจารย์
วัฏจักรครับ
วัฏจักร
ครับก็ตามชื่อเลยครับแสดงถึงวัฏจักรของชีวิตครับ
เล่าถึงอะไรฮะ อืม
ก็จะมีผู้มีอำนาจสติปัญญาเหนือกว่าก็จะเป็นผู้ล่าเป็นสูงสุดของของโซ่อาหาร
อ๋อ
<laughs> ก็มีนายพรานล่าสิงโตสิงโต ล่าหมาป่า
ฮะ
มันก็จะวนเวียนไปถึงไอ้ ตรงสุดท้ายแต่สุดท้ายผมก็ นำเสนอถึงว่า ไม่มีสิ่งใดในนี้ที่อยู่เหนืออำนาจของความตาย
อื
ก็จะเป็นมัจจุราชข้างบนนะเป็นหัวกะโหลก
ม อ๋อ
ก็จะเป็นสัจจะสัจธรรมของชีวิตนะ
ครับ